จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนว่าจะกลับมารุนแรงอีกครั้ง ขณะที่ปัจจุบันยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย จำแนกเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย ผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ผู้ป่วยภายในเรือนจำที่ต้องขัง เจ็ดสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ สองร้อยสิบห้า ราย ผู้ป่วยสะสม สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ยอดนับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ป่วยที่หายกลับบ้านแล้ว สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย หายป่วยสะสม สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบหก ราย ซึ่งเป็นยอดนับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ป่วยกำลังรักษาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ สิบเอ็ด ราย ล่าสุดนายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบุว่า โควิด สิบเก้า โอไมครอน หยุดยาวช่วงปีใหม่ และการติดต่อง่าย โอไมครอน เรารู้แล้วว่าติดต่อง่าย ประกอบกับการสนุกสนานรื่นเริง และหยุดยาวช่วงปีใหม่ ดังนั้นผลที่จะพบผู้ป่วยมากขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไป ไม่ใช่เรื่องแปลก ผมอยู่กับห้องปฏิบัติการ การตรวจทางห้องปฏิบัติการ สองถึงสาม วันนี้ รู้แล้วว่าตัวเลขและอัตราการตรวจพบโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมากๆ ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนับจากนี้ต่อไป จะเริ่มพุ่งขึ้นสูงอย่างแน่นอน จะขึ้นสูงแค่ไหนก็คงขึ้นอยู่กับการปฏิบัติต่อจากนี้ ที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันลดจำนวนตัวเลขให้อยู่ในระดับที่ระบบสาธารณสุขรองรับได้ อัตราการป่วยรุนแรงและเสียชีวิต เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนผู้ป่วยจะน้อยกว่าช่วงการระบาดของเดลต้า สิ่งที่สำคัญขณะนี้จะต้องเร่งกระตุ้นวัคซีนเข็มที่สามให้ได้มากที่สุด และอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่เรารู้กันดีว่าอายุเกิน หกสิบ และหรือมีโรคเรื้อรัง แปด โรค เพื่อลดความรุนแรงให้ได้ การดูแลรักษาจะรับผู้ป่วยที่มีอาการมากเข้าโรงพยาบาลในกลุ่มสีเขียว จำเป็นที่จะต้องแยกตัวที่บ้าน หรือในชุมชนที่จัดไว้ Community Isolate เพื่อเป็นการลดการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ จะได้มีเวลาไปดูแลผู้ป่วยที่มีอาการมาก จากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ ในรูปเราจะเห็นว่าการระบาดของทั่วโลกเกิดขึ้นเป็นสี่ระลอก เมื่อเปรียบเทียบอัตราป่วยตาย จะเห็นว่าอัตราป่วยตายมีแนวโน้มลดลง ถ้าเริ่มจากปีแรกอัตราป่วยตายถึง สาม ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ พอเข้าสู่ปีที่สองเริ่มลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มลดลงมาโดยตลอดจนมาถึงระลอกของโอไมครอนที่กำลังระบาดอยู่ขณะนี้ อัตราการป่วยตายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และก็หวังว่าจะลดลงอีกดังแสดงในรูป อัตราการเสียชีวิตในช่วงระบาดของเดลต้าของประเทศไทยเราน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของทั่วโลก อัตราการป่วยตายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหวังว่าในช่วงการระบาดของโอไมครอนก็น่าจะลดลงกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของทั่วโลก และถ้าเป็นไปได้ถ้าทั่วโลกอัตราการป่วยตายเหลือน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในพัน ก็จะเข้าสู่ยุคของโรคทางเดินหายใจประจำฤดูกาลที่จะสร้างปัญหาส่วนใหญ่ให้กับกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ ขณะที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโพสต์ระบุว่าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินจะกลับมาปฏิบัติการสงครามชีวภาพต่อสู้กับโควิดโอไมครอนอีกครั้งโดยพร้อมรบในวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม หกห้า นี้ ดังนั้นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนมากมายในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะขณะนี้ขอให้อดทนกันก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดผู้ป่วยอาการหนักหรือผู้ป่วยจัดชั้นสีแดง โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะยังรับมือได้ การกลับมาของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินในวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม หกห้า นี้ ผมหวังว่าคงจะไม่มีไอ้กุ้ยหลักสี่มากวนส้นอีกนะครับ ท่านทั้งหลายไม่ต้องตื่นตระหนกกันนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมั่นใจในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เรามีประสบการณ์โรงพยาบาลสนามอย่างโชคโชน ที่สามารถสร้างความมั่นใจให้แก่ท่านทั้งหลายได้ ขอเพียงแต่ท่านทั้งหลายระวังป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด ตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำ ก็จะช่วยเหลือพวกเราได้มาก หมายเหตุเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่จตุจักร ชาวหลักสี่จตุจักรที่สนับสนุนลุงตู่ได้โปรดเลือกพรรคไทยภักดี อย่าเลือกกุ้ย อย่าเลือกโลกสวย อย่าเลือกอริราชศัตรูและแนวร่วมครับ